The Family Buddy of Your Life.
อาเห็นบุหรี่ในห้องจบแค่นี้แหละ ก็คือเป็นคำบอกเล่าอย่างเดียว ไม่ได้อะไรทั้งนั้น
สีหน้าต้องยังไงคะคุณหมอ
ก็เนี่ยอาเห็นบุหรี่ในห้อง
เฉยเฉย
อืม
สีหน้าต้องเฉย
อืม คือเวลาเราเห็นอะไรที่เรารู้สึกไม่สบายใจตกใจเนี่ย ต้องมาดูแลตัวเองก่อนค่ะ
อืม
ว่าเรากำลังรู้สึกอะไร แล้วก็เรากำลังจะไปทำอะไร
ค่ะ
ถ้าเตรียมตัวเองก่อน
อืม เจอกันอีกครั้งค่ะ เรื่องลับเจ้าตัวเล็กนะคะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวนิดาเปาอินกุมารแพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ อยู่กับหนิงนันทิยาเหมือนเดิม อี พี นี้นะคะ เราจะเริ่มขยับวัยของลูกให้โตมากยิ่งขึ้น แล้วก็วัยที่กำลังจะคุยกันในวันนี้เนี่ย เรียกว่าโตแล้วกำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นเป็นช่วงเริ่มต้นของวัยรุ่นด้วย ความเปลี่ยนแปลงทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ ความคิดเนี่ยต้องก้าวกระโดดค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่พ่อแม่ต้องทำความเข้าใจด้วยนะคะ เพื่อรับมือกับลูกวัยนี้คือวัย เก้าถึงสิบเอ็ด ปี สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณหนิง
ค่ะ วัย เก้าถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ย ถ้าเราเรียกว่าเป็นช่วง พรีทีน
พรีทีน
ใช่ไหมคะ ช่วงก่อนเข้าสู่วัยรุ่น ความจี๊ดของเด็กวัยนี้เนี่ย จะพอๆกับวัยรุ่นไหมคะคุณหมอยังไม่จี๊ดนะ
ยังค่ะ ยังไม่จี๊ดค่ะยังไม่จี๊ดสุดค่ะ
ยังไม่สุดนะ <laughs> ถ้างั้นต้องเตรียมพร้อมในการรับมือค่ะ ยังไงบ้างคะ
แต่เป็นเรื่องจริงมากนะคะ ที่ว่าเราคือวัยรุ่นเนี่ย เราจะบอกว่าเป็นวัยที่ปวดหัวนะคะ เป็นวัยที่พ่อแม่หลายคนบอกว่าลูกที่น่ารักของเขาหายไป
อืม
แต่จะบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปเจออย่างนั้นเนี่ย หมออยากจะบอกงี้ว่า คุณทำอะไรบางอย่างขาดหายไป
มันคือผลพวงของอดีตที่คุณทำ
มันเป็นผลพวงของอดีตและการตอบสนองในปัจจุบันที่คุณไม่เข้าใจสมองเขา
อืม
ลูกน่ารักของคุณไม่ได้หายไป ลูกน่ารักของคุณแค่โตขึ้น
อืม อ
อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นืเนี่ยในช่วงพรีทีนเนี่ย
ม
คุณก็ต้องค่อยปรับตัวก่อน ก่อนจะไปเจอของจริง
อืม
ถ้าคุณไม่ปรับตัวคุณยังใช้วิธีการเดิมๆ คิดอย่างเดิมๆ คิดว่าสมองลูกต้องเป็นแบบเดิม คุณก็จะไปเจอว่าลูกน่ารักของคุณหายไป เขาไม่ได้หายไปไหนค่ะ
อืม
เขายังเป็นลูกน่ารักของคุณอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะเรื่องของความการพึ่งพาก็น้อยลงเยอะแหละนะคะ
ค่ะ
การพัฒนาความรับผิดชอบเย่นะคะ
อืม
ดีใจไหมคะ เด็ก
<laughs> ดีใจที่จะมีเวลาเป็นของตัวเองแล้วคือพ่อแม่มีเวลาของตัวเองแล้ว
<laughs> ใช่
เพราะว่าลูกเนี่ยดูแลตัวเองได้แบบเต็มที่
ใช่แล้วค่ะแล้วก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองชัดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีระยะห่างจากพ่อแม่ก็ชัดขึ้นด้วยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
ก็แสดงว่าทั้งหมดนี้แสดงว่าสมองของลูกเรานี่เก่งขึ้นไปอีกขั้น
ใช่
นะคะมีความพร้อมในการแยกจากสิ่งที่จำเป็นต้องพึ่งพาตลอดเวลา
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ขยับมาเป็นพึ่งพา ห้าสิบห้าสิบ
เริ่มห่างพ่อห่างแม่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สมองก็จะเรียนรู้เรื่องที่ยากๆได้ดีขึ้น
อ่าที่ซับซ้อนนะคะค่ะ
พัฒนาไปใช่ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นตรงกับเรื่องที่มันเป็นความฉลาดที่เราพูดถึง multiple intelligence ของเขาเนี่ย เขาก็จะอยู่กับมันจดจ่อกับมันมีความสุขแล้วก็พัฒนาส่วนนั้นได้อย่างแหลมคมเฉียบคมมากขึ้นด้วย
แต่วงภายใต้วงเล็บว่าถ้าเขารู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเขารู้ว่าเขามีความสามารถในด้านอะไรอะ
ใช่ถ้าเขารู้แล้วก็ผู้ใหญ่ได้เปิดโอกาสให้เขาเข้าสู่ความสามารถเขาอย่างชัดเจน
อ่า
เขาก็จะพัฒนาไปกับมันได้อย่างดีมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้อันนึงที่มีการเปลี่ยนแปลงที่บางทีเด็กก็ตกใจแล้วก็ตกใจก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวนะคะซึ่งบางคนจะเกิดขึ้นแล้วโดยเฉพาะเด็กผู้หญิง
อืม
เพราะว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยจะเข้าสู่วัยสาวได้เร็วกว่าเด็กผู้ชายเข้าสู่วัยหนุ่มนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นการเข้าสู่วัยสาวนั่นแสดงว่าเราต้องบอกตัวเองว่าเฮ้ยฮอร์โมนฮอร์โมนข้างในร่างกายเด็กมีฮอร์โมนเพศแล้ว
อืม เริ่มแล้ว
เพราะฉะนั้นฮอร์โมนเนี่ยมันไม่ได้ทำให้มีร่างกายที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเดียวแต่มันส่งผลต่อเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก
อ่าค่ะค่ะ
ด้วยนึกออกไหมคะ หน้าตาฉันจะเป็นยังไงเนี่ยสิวเม็ดนี้ใครจะเห็นไหม แล้วเริ่มจะมีความเปราะบางมากขึ้นในเรื่องของมุมมองต่อตัวเองและการถูกตัดสินจากเพื่อน
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
จริงๆตอนแรกเราบอกว่าประถมต้นเนี่ยให้ความสำคัญกับเพื่อนและ
ค่ะ
แต่ว่าประถมนี้ก็ให้ความสำคัญเพื่อนมากขึ้นไปอีกนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในวัยประถมต้นเนี่ยเราให้เด็กเปิดเผยเรื่องความด้อยของตัวเองบ่อยความรู้สึกไม่มั่นใจเยอะเนี่ย
อืม
ตรงนี้จะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เพราะว่าเขากำลังพยายามที่จะรู้สึกต่อตัวเองได้ดีหรือมีมุมมองต่อตัวเองที่ดีถ้ามันพื้นฐานมันง่อนแง่น
ค่ะ อืม
คราวนี้เพื่อนจะมีอิทธิพลสูงมากแล้วยิ่งทำให้การปรับตัวจะยิ่งยากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ให้เด็กเรียนรู้ที่จะมั่นใจในตัวเองจากตั้งแต่ประถมต้นมาก่อนเลยนะคะเพื่อเข้าสู่วัยนี้ด้วยความมั่นคงมากขึ้นสามารถที่จะบอกตัวเองได้ว่าตัวเองอ่ะมีความมั่นใจหรือว่ามีมุมมองที่ดีต่อตัวเองดีแบบไหนนะคะ แล้วก็เรื่องของเนื่องจากยังไงก็ตามไม่ว่าเราจะมีมุมมองต่อตัวเองดีแค่ไหน เพื่อนไม่มีทางจะไม่มีความสำคัญ
อืม
มิตรภาพมีความสำคัญมาก
ค่ะ
และจะบอกว่าเมื่อเด็กมีความมั่นใจมีมุมมองต่อตัวเองดีอ่ะกลุ่มเพื่อนมันก็จะเป็นไปในทางเดียวกันบางทีเราบอกว่าเฮ้ย peer pressure peer pressure ก็คือเด็กเนี่ยได้รับการกดดันจากกลุ่มเพื่อนแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เป็นไปโดยเป็นธรรมชาติคือเด็กคล้ายกันจะมาอยู่รวมกันค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าลูกเรามั่นคงเพื่อนของลูกเราก็อาจจะคล้ายๆลูกเราถ้าลูกเราเปราะบางเพื่อนของลูกเราก็อาจจะเปราะบาง
อืม
หรือว่ามีลักษณะของปัญหาเพราะฉะนั้นมันก็เลยพอมี peer pressure จากกลุ่มที่มีความเปราะบางและมีปัญหามันก็เลยกลายเป็นข้อเสียเยอะ
อืม
แต่ peer pressure ในกลุ่มที่มีความมั่นคงมันก็เป็นอาจจะเป็น peer pressure ที่ดีก็ได้
Peer pressure คืออะไรคะคุณหมอ
peer ก็คือเพื่อน pressure ก็คือแรงกดดันจากเพื่อน
อ๋อ
อย่างเช่นโอ้ยทำไม่ได้อะดี อ่าทำได้ปะล่ะอะไรเงี้ย
อ่า
คือมันทำให้เด็กตัดสินใจบางอย่างซึ่งอาจจะไม่ควรทำสิ่งนั้นแต่ว่าตัวเองอยู่คนเดียวไม่ทำหรอก
อ่าฮะ
แต่ว่าด้วยความแรงกดดันจากกลุ่มเนี่ยอาจจะทำพฤติกรรมบางอย่างที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อตัวเองหรือเสียหายต่อตัวเองและผู้อื่นได้ประมาณนี้นะคะ
อืม อืม ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่า peer pressure ก็อาจจะเป็น เฮ้ยทุกคนอ่านหนังสือเหรอวะ <laughs> อะไรเงี้ย กดดันน่ะอะไรเงี้ยแต่มันก็หมายความว่าหมายถึงการที่มี
เออ
peer pressure ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ positive way ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ลูกห่างจากเรานะคะ แล้วก็อาจจะมีเวลาที่ลูกจะยอมอยู่ใกล้เราอีกไม่นาน เพราะนั้นก็ถ้ายังมีความใกล้ชิดกันอยู่ก็ให้ใช้เวลาอย่างเต็มที่นะคะ ให้ยังใช้ใช้ หาเวลาที่จะทำสิ่งต่างๆกับลูกนะคะ สิ่งต่างๆที่ทำกันเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็ชวนเด็กพูดคุยนี่แหละค่ะ เพราะว่ายิ่งถ้าสมมุติว่าเราไม่คุยกับเด็กมาเลย เมื่อก่อนก็มีปัญหาอะไร เพราะเราบอกอะไรก็ทำตามอะไรเงี้ยนะคะไม่เคยได้ยินแกพูดอะไรสักอย่าง
อืมอืมอืม
หรือว่าเราไม่ค่อยได้เป็นฝ่ายฟังอ่ะ เป็นฝ่ายให้ลูกฟังอยู่เรื่อย พอถึงวัยรุ่นเราก็จะปวดหัว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องฝึกการเป็นฝ่ายฟัง
อืม
แปลว่าเราฝึกยังไงที่ทำให้ลูกรู้ว่าเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยเขาพูดได้ อันนี้ค่ะ
อืม
วิธีการฝึกฟังไม่ใช่คือเราไม่พูดอะไรนั่งเฉยๆ แล้วทำหน้าตำหนิไม่ใช่แบบนั้น
โอ้โห
<laughs> แต่ว่า เราต้องเป็นแบบลักษณะที่เป็นคนฟังที่ไม่ตัดสิน ไม่รีบแทรกสอนเป็นคนฟังที่ดี
ค่ะ
โดยการเสริมว่า เฮ้ย ความคิดดีอะ
น่าสนใจ
น่าสนใจแม่ชอบนะ
เออเออ
ถึงแม้ว่าแม่จะไม่ค่อยคุ้น แต่แม่ก็ชอบอะไรเงี้ย
แม้ถึงแม้แม่จะตังหงิดตังหงิดนิดหน่อยแต่ก็อย่าเบรกลูกและอย่าตัดสิน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ เป็นการฝึกฟังซะก่อนที่เขาจะเข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัวค่ะ เพราะว่า
อืม
ช่วงนี้ยังพอได้อยู่นะคะ
อืมอืม
ไม่ว่าจะยังไงแม่ก็ชอบนะที่หนูมาเล่าให้แม่ฟังอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็อาจจะพูดถึงเรื่องหนูรู้สึกยังไงกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เล่าเรื่องเพื่อนให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ย เพื่อจะได้รู้จักเพื่อนด้วย เมื่อเขามีลักษณะที่มีเรื่องของอารมณ์เข้ามา แล้วก็อาจจะถามเขาเรื่องอารมณ์นี้ค่ะ
ค่ะ
บอกแม่ได้ไหมว่ารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยถ้าเราเคยมีคำเรื่องของอารมณ์ได้
อือหือ
เขาชินแล้วมันก็จะง่ายขึ้นกับวัยนี้ที่เขาจะสามารถบอกคำศัพท์อารมณ์ได้ด้วยตัวเองโดยเราไม่ต้องเดานะคะ
อืมค่ะ
เราก็อาจจะช่วยเขาในเรื่องของการทำกิจกรรมที่มันตรง ช่วยเขาในการกำหนดเป้าหมาย เพราะเด็กอาจจะ ถ้าสมมติว่าเด็กมีเป้าหมายที่จะไปให้ถึงก็จะทำให้เด็กมีความคล้ายๆมีแรงฮึดมีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อาจจะช่วยให้เขาติดต่อให้เขาวางเป้าหมายเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าโรงเรียนหรือว่ากิจกรรมอื่นๆที่ต้องการให้เรามีส่วนร่วมก็ให้กระโจนเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดบางเรื่องที่จริงๆควรจะเป็นเรื่องของเขา พ่อแม่ไม่ควรยุ่งมากก็อย่ากระโจนเข้าไปนะคะ บางทีพ่อแม่ก็เข้าไปเยอะมาก แล้วก็งานของเด็กก็กลายเป็นงานของพ่อแม่อะไรเงี้ย อาจจะต้องดูนิดนึงว่าเราเข้าไปยุ่งมากเกินไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตอนช่วงนี้จะเป็นเรื่องของความเข้าใจเรื่องถูกเรื่องผิดมากขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราให้เด็กไตร่ตรอง หนูคิดว่ายังไงเรื่องนี้นะคะ แทนที่จะบอกว่านี่ไม่ได้แม่ว่าผิด
อ่า
โอ้แม่ไม่เห็นด้วยนะ ยังไงก็ต้องผิดนะแบบนี้อะไรทำนองนี้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าทำแบบนี้ต่างหากที่ถูก หนูทำแบบอื่นไม่ถูกอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือมันเหมือนกับเป็นการใส่ความคิดของเราเข้าไป
อืม อืม
แต่ว่าจริงๆอยากให้เป็นว่าหนูมองว่ามันผิดเพราะอะไรนะ หรือทำไมหนูถึงคิดว่าเรื่องนี้ถูกนะ ไหนเล่าให้ฟังหน่อย อย่างเงี้ยจะดีกว่าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องพฤติกรรมซึ่งอาจจะเริ่มมีพฤติกรรมเสี่ยงนะคะในเรื่องของการเป็นเด็กแว้นการลองสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราเจอลูกที่สมมตินะหมอตั้งโจทย์สมมุติว่าเราไปเจอว่าหลานคุณหญิงเนี่ยคุณหญิงได้กลิ่นบุหรี่ในห้องนอนเขาหรือเห็นซองบุหรี่อะไรเงี้ยนะคะไฟแช็กในห้องนอนคุณหญิงจะทำยังไงคะ
อืม ก็ ถามเขา ว่า ของหนูเหรอ อืมหนูสูบหรือเปล่า ทำไมถึงสูบ ประมาณเนี้ยค่ะคุณหมอ
โอเคค่ะ เอ่อ ของหนูเหรอหนูสูบหรือเปล่าทำไมถึงสูบเนี่ยมันเป็นการมันเป็นลักษณะที่ จริงๆมันเจือไปด้วยความรู้สึกลุ้นว่าไม่อยากให้เขาสูบโอเคไหมมันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นแต่จริงๆก็ไม่ได้ผิดนะคะไม่ได้ผิดเพราะว่าเราไม่ได้ด่า
อื ม
<laughs> อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ด่าแต่ว่าในทางที่จะกลางกว่าเนี่ยอาจจะเป็นว่าแม่เห็นอาเห็นบุหรี่ในห้อง
ค่ะ อืม
จบเลยจบแค่นี้เลย ก็คือเป็นคำบอกเล่าอย่างเดียวไม่ได้อะไรทั้งนั้น
อืม สีหน้าต้องยังไงคะคุณหมอ
ก็เนี่ยอาเห็นบุหรี่ในห้อง
เฉยเฉย
อืม
สีหน้าต้องเฉยคือต้องปรับอารมณ์ตัวเองก่อนนะ
เออจริงๆคุณหนิงพูดถูกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเห็นอะไรที่เรารู้สึกไม่สบายใจตกใจเนี่ยต้องมาดูแลตัวเองก่อนค่ะ
อืม
ว่า เรากำลังรู้สึกอะไรแล้วก็เรากำลังจะไปทำอะไรถ้าเตรียมตัวเองก่อนอ่ะก็จะดีกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
งั้นหมอคิดว่านิ่งดีที่สุดค่ะแล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยเราดูว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงกันแน่ เอออาเห็นบุหรี่ในห้องอ่ะ
อืม
หลังจากนั้นก็อาจจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะอ๋อเพื่อนฝากไว้
อืม
เออ ไม่ได้ติดนะเออ ลองแล้วไม่ชอบสมมตินะแล้วแต่ที่เขาจะบอกไม่เป็นไรเลยค่ะก็แปลว่าเราหมายความว่า
อืม
เราคล้ายๆเวลาปรับสมองของเราก็คือรู้ว่าเด็กจะเข้าสู่วัยอยากลอง
ค่ะ
นะคะการ การมีคำสั่งเนี่ยมันไม่ได้ช่วยลดการอยากลอง แต่การมีคำสั่งทางเดียวเนี่ยมันจะทำให้เขาปิดบังจากสิ่งที่เขากำลังลอง
อืมงั้นถ้าเราเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงว่า อาเจอ บุหรี่ในห้อง เป็นห่วงสุขภาพนะ
โอเค
อย่างนี้ได้ไหม
ก็ได้ค่ะจริงๆอันแรกก็ไม่ได้ผิดนะคะเพราะว่าลักษณะที่เป็นการ ยังไม่ได้เริ่มต้นที่จะเป็นการตำหนิ มันเป็นการเจือว่าเป็นความเป็นห่วงเหมือนกันไม่เป็นไรได้หมด
ค่ะ
เมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากตำหนิแล้วก็เรารู้สึกเป็นห่วงเนี่ยใช้ได้คือดูแลที่ลักษณะของความรู้สึกของเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าหากว่าเขาก็ยังคงเดินหน้าที่จะสูบต่อ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนเดิมก็คือทุกครั้งที่เราจะอยากให้เด็กปรับพฤติกรรมเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะของการปรับพฤติกรรมที่เป็นสองทาง
ค่ะ
ก็อ่ะโอเคเอางี้สมมติคุณหญิงอยากเป็นวัยรุ่นสูบบุหรี่หรือจะเป็นคุณอาคะ
เออถ้าเป็นตามวัยเนี่ยนะคะก็เป็นวัยรุ่นแล้วกันค่ะคุณหมอ
หมอก็เป็นอาคุณหญิงนะอ่ะ หมอก็ไปเจอบุหรี่ในห้องคุณหญิงนะ
ค่ะ
หนิงอาเจอบุหรี่ในห้องอ่ะ
ค่ะ ของเพื่อนของเพื่อนค่ะ
อ่า โอเคเอออาถามได้ไหมอ่ะว่า
ไม่ได้ค่ะ <laughs> อ่ะได้ได้ได้ มันวัยรุ่นกวนๆไงอ่ะว่าไงอะคะ
จริงๆจะกวนมาก็ได้นะคะ เพราะอานี่เชี่ยวชาญในการรับคำกวนอยู่แล้ว คืออาอยากถามว่าตกลงหนิงเคยสูบเปล่า
ก็ ก็เคยลองค่ะ
เอาจริงนะ อารู้สึกดีใจนะ ที่หนิงบอกอาได้เรื่องเนี้ย
อืม
อันนี้แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ความหมายก็คือเวลาที่เด็กมีความรู้สึกว่าเด็กสามารถเล่าได้เนี่ย เรื่องอื่นมันจะมองเห็นลำไรแล้วไปได้
ใช่ คือพอคุณอาวนิดาพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเล่าต่อแล้วว่าอ๋อจริงๆอ่ะหนูสูบเยอะมากเลย
โอเค
<laughs> หรือว่าซองที่อาเห็นในห้องเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ของเพื่อนหรอกมันของหนูเองนั่นแหละ
โอเค โอเค คล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลักษณะซึ่งพอเราเห็นว่าเราเป็นพื้นที่ปลอดภัย เราต้องบอกเขาว่าเราดีใจที่เราเป็นพื้นที่ปลอดภัยก่อน
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยค่อยดูที สมมุติว่าเขายอมรับว่าเขาสูบเยอะ โอเค เราก็อาจจะบอกว่า
อืม
อืม แล้วตอนที่สูบเยอะเนี่ย มันทำให้รู้สึกยังไง โอเค อย่างนี้ก่อนนะคะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเขาเจอแต่
ค่ะ
มันดี มันอ่านหนังสือได้นานขึ้น มัน เพราะว่าพวกนี้เป็นสารกระตุ้นไงคะ
ค่ะ
แล้วเขารู้สึกว่าเขามีสมาธิได้ดีตอนทำอะไร เราก็อาจจะถามว่าแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือจริงๆมันก็จะมีข้อเสียแหละ แต่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นทันทีตอนนี้ หรืออาจจะเกิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป
อืม
แล้วหนิงคิดว่ามันจะดีไปตลอด หรือว่าจะเป็นยังไงบ้างไหมอะไรเงี้ย แต่ที่สุดแล้วพอเราไม่ได้กวนอารมณ์เขา
อืม
กวนอารมณ์หมายถึงว่าทำให้เขารู้สึกว่าเราผิดหวังใส่เขา เราโกรธเขา เราอยากบังคับเขา นี่คือการเป็นการกวนอารมณ์เขาเนี่ย มันจะทำให้สมองส่วนคิดของเขาเนี่ยทำงานได้ดี พอเราไม่ไปกวนส่วนนั้นเขา เขาก็มาคิดดูเออมันก็อาจจะมีข้อเสียมาระยาวเปล่าอาอะไรอย่างเงี้ย
อื
แล้วเราค่อยบอกว่า
ม
อืม นั่นน่ะสิอาก็ว่างั้นแหละ เอาไงกันดี เอาไงกันดีก็คือเราต้องร่วมมือกันแหละเป็น
อื
participate เอาไงกันดีก็คือ
ม
น้องหนิงเอาไงดีอะลูก
อื
ประมาณนี้ค่ะพอเข้าใจไอเดียไหม
มค่ะค่ะ พอเข้าใจค่ะแต่นิ้งเห็นบางคนนะ เวลาแม่ไปเจอไปค้นสมมติไปค้นใต้เตียงแล้วเจอบุหรี่ลูกเนี่ยร้องไห้ แล้วก็บอกลูกแล้วก็แบบคือลูกก็จะรู้สึกว่า ลูกก็จะเห็นภาพว่าแม่ร้องไห้โหแม่เสียใจมากที่แบบฉันเลี้ยงแกมาไม่ดีเหรอทำไมแกต้องแบบไปกินเหล้าสูบบุหรี่แล้วก็ร้องไห้ฟูมฟาย
คืออันนี้เขาเรียกว่าเอาตัวเองเป็นตัวประกันนะคะ ว่า
อืม
เออเห็นไหมว่าแม่ช้ำแค่ไหนอะไรเงี้ยก็คือช่วยรับผิดชอบกับความรู้สึกของแม่หน่อยอะไรเงี้ย
เออ
เอาเป็นตัวเองเป็นตัวประกัน
ค่ะ
ซึ่งอาจจะได้ผลกับเด็กบางคนนะคะ
อ่า
แต่ว่าหลายคนไม่ได้ผล นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มุกนี้ก็ใช้บ่อยไม่ได้ค่ะ <laughs> แล้วก็ในที่สุดเด็กปรับเพราะว่าปรับจากความสะเทือนใจ แต่ไม่ได้ปรับเพราะว่าความมั่นคงทางอารมณ์
อืม
ปรับเพราะว่าฉันเอาชนะมันได้ อะไรคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ
อื
มันจะเป็นการปรับอีกรูปแบบหนึ่ง
ม ค่ะ
แล้วถ้าสมมติความสัมพันธ์งอนแง่นเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ได้ผล
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงก็ตาม หลักการก็คือ เมื่อเด็กเข้าสู่วัยพวกนี้ การกระทำของใครคนนั้นรับผิดชอบต่อตัวเองค่ะ
ค่ะ
เราไม่สามารถให้คนอื่นมารับผิดชอบแทนได้
อืม
อาเป็นห่วงหนิงเนาะอืมเอาไงกันดีเอางี้อารู้ว่ามันเลิกยากเนาะหนิงว่ายังไงล่ะลูกแล้วก็
อืม
ถ้าสมมติว่าเขามีแนวโน้มว่าจริงๆก็อยากขยับนะก็อาจจะแบบแล้วอาจะช่วยอะไรหนิงได้บ้างล่ะหนิงบอกอานะถ้าเกิดว่าอาจะช่วยอะไรได้คล้ายๆอย่างเงี้ยมันเป็นการมอบคล้ายๆมอบความไว้วางใจของเราไปสู่ตัวเขาสอนให้เขารู้ว่าชีวิตของหนูตัวตนร่างกายของหนู
อืม อืม หนูตัดสิน
หนูเป็นคนรับผิดชอบมัน
อ่าค่ะ
แล้วก็อาจจะมีอาจจะมีนิดนึงว่า เอาเป็นว่าอย่างนี้ได้ไหมอาของงี้ได้ไหมว่าถ้าสมมติว่าอาอีกสักเมื่อไหร่เนี่ยอาจะขอมาถามอีกที ถ้าหนิงแบบเหมือนกับพยายามแล้วขยับไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจะลองดูว่าเราจะช่วยอะไรกันได้บ้างคือไม่ได้ปล่อยว่า ฉันบอกเธอแล้วเป็นความรับผิดชอบของเธอฉันไปแล้วนะไม่ใช่อย่างนั้นแต่หมายความว่าเราก็ยังลุ้นลุ้นลุ้นในขณะที่ยังเชื่อในตัวเขาแล้วก็ยังไม่ได้หยุดที่เราจะพยายามจะช่วยตราบเท่าที่เขาอนุญาตให้เราเข้าไปช่วย
แล้วก็จบอืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ประมาณนั้นนะคะแล้วก็รัดเข็มขัดทุกครั้งเพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเด็กอะนั่งรถเนี่ยไม่ค่อยยอมรัดเข็มขัดนะคะเพราะฉะนั้นเด็กก็ไม่ได้ขับรถอยู่แล้วให้นั่งรัดเข็มขัดอยู่ที่เบาะหลังจะปลอดภัยกว่า แล้วก็ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เด็กขออนุญาตไปไหนกับเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องรู้ว่าลูกอยู่ที่ไหนกับใครตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็ในจุดที่เขาไปกันเนี่ยมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยในจุดนั้นหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติไปบ้านเพื่อน เราอาจจะต้องบอกเดี๋ยวแม่ขออนุญาตแม่เพื่อนก่อนได้ไหมว่าเขาโอเคไหมที่ลูกจะไปอะไรแบบนี้เราก็จะได้รู้จักแม่เขาด้วยแล้วเราก็จะได้มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่ออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดความปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
อืม อืม ค่ะ
นะคะถ้าสมมุติว่าเด็กเนี่ยไปเล่นกีฬาผาดโผนก็ต้องมีลักษณะของการใส่ตัว safety ให้เพียงพอนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเด็กเนี่ยจำเป็นต้องกลับบ้านก่อนพ่อแม่ไม่มีคนอยู่ด้วยก็ต้องบอกถึงมาตรการป้องกันความปลอดภัยอย่างเช่นถ้าใครมาเรียกนะถ้าใครมาบอกว่าพ่อแม่ให้ไปเนี่ยให้เช็คกับพ่อแม่ด้วยวิธีไหนอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็เหมือนเดิมกินอาหารสุขภาพไม่มีทีวีในห้องแล้วก็กำหนดเวลาอยู่หน้าจอตามความเหมาะสมเพราะว่าเด็กอาจจะต้องใช้หน้าจอในการทำงานนะคะ และ มีกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง
อืมค่ะค่ะ
นอนให้พอ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
จบท้ายด้วยการดูแลตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็การดูแลกันและกันของผู้ใหญ่ที่อยู่แวดล้อมเด็กค่ะ
ค่ะ อันนี้สำคัญมากนะทุกช่วงวัยนะคะที่จะต้องมาดูแลกันนะคะนี่คือช่วงวัย เก้าถึงสิบเอ็ด ปีพรีทีนถือเป็นการซักซ้อมก่อนที่จะเข้าสู่งานใหญ่งานช้างในบทบาทของการเป็นพ่อแม่นะคะเมื่อเป็นพ่อแม่ทุกคนต้องผ่านช่วงวัยนี้อย่างแน่นอนและเป็นงานหินงานยากมากนะคะหลายคนผ่านไปลำบากยากเย็นหลายคนอาจจะผ่านไปไม่ได้เลยหรือบางคนก็อาจจะผ่านไปได้อย่างฉลุยนะคะ อี พี หน้าเนี่ยเราจะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นอย่างแท้จริงแล้วนะคะวัย สิบสองถึงสิบสี่ แล้วก็ สิบห้าถึงสิบเจ็ด คือถึงแม้ว่ามันอาจจะมีความใกล้เคียงกันเนี่ยแต่คุณหมอก็ยืนยันนะคะว่ามันมีความแตกต่างนะคะในช่วงสองวัยนี้เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยเรากลับมาติดตามกันให้ได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
The Family Buddy.